สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ Hyundai Ioniq ไฟว์ นะคะ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม
เปิดราคาเป็นสดๆร้อนๆเลยมี สามรุ่นย่อยด้วยกัน
ใช่
รุ่นพรีเมียมนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท รุ่นกลางนะคะ เป็นรุ่น Exclusive อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเก้า ล้านบาท และรุ่นสุดท้ายเป็นตัวท็อป
ใช่
First Edition อยู่ที่ สองจุดสามเก้าเก้า ล้านบาท
คือคันนี้ที่เขาเอามาโชว์ในงานจะเป็นรุ่น First Edition แต่ว่ารุ่นเนี้ยคือหมดแล้วนะ
อืม
ไม่มีให้จองแล้วโซเอาไปแล้ว
อืม
ถ้าใครอยากซื้อก็คือไปซื้อ สอง รุ่นแรก เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อนดีกว่าอ่ะที่ไฟหน้าเลยจุดขายของ
อืม
Ioniq เนาะก็คือไฟที่มันเป็นพิกเซลของเขาตรงนี้อ่าแล้วก็ดีไซน์โดยรวมอ่ะพี่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบรถ
อืม
prototype
มีความล้ำสมัยดูเป็นโลกอนาคต
ใช่เออมันดูเหมือนหุ่นยนต์อะ
อืม ล้อคันนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว
แต่จริงๆอ่ะคือในรุ่นย่อยต่างๆ ก็จะดีไซน์แม็กไม่เหมือนกัน แล้วก็ไซส์ล้อไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
คันนี้มีกล้องหน้านะคะกล้องข้างก็มีก็คือกล้องรอบคันเลยกล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลังนะคะ แล้วก็มือจับประตูอันนี้ถ้าเราล็อกเขาจะเรียบไป แล้วก็ถ้าเราปลดล็อกเขาก็จะแบบเปิดออกมา
อืม ไออะมีความชอบแบบเส้นสายตรงนี้นะ เออ ดูมีดีทง detail มันดูล้ำสมัยเพราะว่ามีความเล่นเส้นสายเนี่ยแหละ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดประตูให้ฟังเสียงหน่อยคือคันนี้ปิดประตูเสียงดังยังไงก็ไม่ดังทุกคนเดี๋ยวเราจะปิด เห็นปะเสียงมันอึ๊บ
เอออึ๊บ
หนักแน่นเออมันหนักแน่นมันไม่ดังแล้วก็ความสูงอะเทียบกับตัวเราเราสูงพี่สูงร้อยหกสิบเนาะก็คือแบบประมาณประมาณพี่คิดว่าคันนี้น่าจะแบบเกือบเกือบร้อยหกสิบมาดูที่ท้ายกันต่อนะคะ
อ่า
ก่อนเปิดนี่ให้ดูดีไซน์ก่อนมีเขียน Ioniq ไฟว์ ตรงนี้เลยเด่นๆ ไฟตรงนี้ก็เป็นพิกเซลด้วยนะ ถ้าไฟติดคือสวยมาก เป็นแบบสไตล์ฮุนไดเขาเลย
อืมก็คือถ้าขับตอนกลางคืนแล้วมองไฟท้ายอ่ะ คือจะมีความเป็นเอกลักษณ์มาก ไม่ต้องอ่านชื่อรุ่นก็ดูออกว่าเป็น Ioniq ไฟว์
ใช่ เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนิดนึงดีกว่านี่เห็นไฟแป๊บแป๊บแวบไหม
อ่า ใช่ ฝาท้ายเป็นแบบเปิดไฟฟ้านะคะ กว้างประมาณหนึ่งเลย
ใช่ อันนี้คือกว้างแล้วก็เบาะตรงนี้พอเขาเอนลงมาเยอะอะทำให้แค่เราเปิดท้ายแล้วก็เห็นทะลุปุโป่งไปถึงข้างหน้าแล้วทำให้รถดูกว้างก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของนะคะ
ใช่
จะแบบเป็นตื้นๆไม่ได้ลึกมากสามารถแบบจอดอะไรตรงนี้ได้เนาะใส่ของเล็กๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นมีคนเรียกร้องมาเยอะแล้วว่าอยากให้เรานอนให้ดูวันนี้ใส่กางเกงทั้งคู่เอาหน่อยเดี๋ยวพี่พับเบาะให้
เอาละ โอเค
ซึ่งเบาะหลังก่อนพับนะคะ นี่เขาปรับระดับได้สมมติใครอยากนั่งหลังชันก็นั่งแบบนี้
อ่า
แต่ถ้าใครอยากแบบเอ้ยนอนเอนนอนก็เอนไปได้เลยอ่าเวลาพับมาเกือบจะเรียบนะคะทุกคน
อืม อร่อยไหม
ห่างหายไปนานทุกคนจะได้เลิกคิดถึงเราใน moment นอนหลังรถนะคะ
ใช่ ก็คงจะไม่มีใครทำแบบช่องเราแบบนี้สินะคะ
เฮ้ยทุกคนเธอเธอเห็นนั่นปะเธอเห็นนั่นปะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะสปอร์ตไลท์
นกพิราบ ทุกคนคือเราสามารถยืดขาได้แบบสุดเลยนะ
อืม
ก็คือถือว่ารถมันกว้างด้านหลังอะกว้างคันนี้ยังไม่เคยลอง <laughs> ยังไม่เคยเอาลองไปนอนเหมือนกันไม่แน่ใจว่าแบบมีโหมดที่แบบให้แคมป์หรือให้นอนในรถได้ไหม
อืม
แต่ถ้าสมมติอยากไปเที่ยวเฉยๆแบบว่าไป feel แบบเอ้ยฉันอยู่ภูเขากางเต็นท์ข้างๆแล้วเปิดรถนอนเล่นไม่ได้นอนทั้งคืนหรือว่าไปทะเลเปิดแบบกินบรรยากาศอันเนี้ยนั่งสบายมากเพราะว่าจังหวะที่เรานั่งตรงเนี้ยคานเขาอยู่ไกลนึกออกปะเราไม่มีทางต้องแบบมาหลบหัวตรงเนี้ยคือมันมันไม่โดนแน่นอนพอเหอะทุกคนเริ่มเยอะละเดี๋ยวไปดูที่ชาร์จต่อกันดีกว่ามาดูที่ชาร์จกันนะคะอยู่ที่ด้านขวาหลังนี่กดเปิดตรงนี้ปุ๊บเขามี Detail ตรงนี้ด้วยนะ
อืม อืม
แล้วก็หัวชาร์จเป็นแบบ ซี ซี เอส Type ทู ซึ่งจุดขายของคันนี้คืออยู่ที่การชาร์จเร็ว
อืม
เขาบอกว่าคันนี้รับกำลังไฟในการชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบเจ็ด นาทีได้เลย แต่ประเทศไทยยังไม่มีตู้ไหนที่ปล่อยไฟขนาดนั้น
ถูก
แต่ว่าถ้าเราไปเจอตู้ที่เขาแบบปล่อยไฟแรงๆ อันนี้ก็คือสามารถรับได้แบบเต็มกำลังเลย
ใช่ อันนี้คือรอคอยอยู่นะคะ ว่าให้ปล่อยไฟแบบแรงๆอ่ะมาดูภายในนะคะ นี่พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบนี้มีความมินิมอลสุดๆ ตรงนี้ยังไม่มีโลโก้ฮุนไดเลยทุกคนจะเป็นแบบจุดจุดจุด
อ่า
จุด <laughs> ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ด้านขวานี่ ด้านซ้ายจะเป็นที่ปัดน้ำฝน
ใช่ แล้วก็เกียร์อยู่ข้างล่าง
อืม
มองแบบเนี้ยเหมือนมันตบขึ้นตบลงใช่ไหมแต่จริงๆเกียร์เนี้ยคือมันใช้การหมุนเว้ย
อือหือ
ใช่ ถ้าเธอเหยียบเบรกแล้วหมุนขึ้นมันก็จะเป็น D หมุนลงก็จะเป็น R อะไร
เอ้ยเฮ้ยมีความแปลกๆอยู่นะ
ใช่ แต่ว่าเกียร์ P ก็คือกดปุ่มเหมือนกัน
อืม อันนี้นะคะเป็นปุ่ม start stop ใช่
จอเขาจะเป็นจอยาวแบบนี้ แต่ว่าแบ่งกันฝั่งตรงกลางกับฝั่งคนขับ
ช่องแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ manual สามารถปรับมือได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมี ยู เอส บี Type A ให้ หนึ่ง ช่องพร้อมกับที่วางแก้วอีก โอ้โห ลึกมาก
อันนี้ที่วางแก้วเหรอ
เนี่ยมันดูมีความเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะเจ้เอ้ยเดี๋ยว
วางกระเป๋าวางกระเป๋าอะไรเงี้ยไหม
เออวางกระเป๋าก็ได้หรือจะทำเป็นถังขยะอีกก็ได้
ส่วนตรงนี้นะคะ ให้ดูความเก๋นี่ เราสามารถเลื่อนไปข้างหลังเพื่อให้ตรงนี้กว้างขึ้นได้
เออ
หรือว่าอยากให้ข้างห่ลังกว้างเราก็เลื่อนไปข้างหน้าอย่างนี้
ใช เออแต่นี้ต้องต้องเตี่ยคนข้างหลังนิดนึงนะ เพราะว่าคนที่นั่งกลางอาจจะขาเบียดนิดนึง
ใช่ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนนั่งหลังมา เราก็สามารถดันไปสุดได้เลย
นี่อุ้ย detail เยอะมาก
อันนี้เป็นที่ใส่ตรงนี้พี่ว่าวางเงินได้เพราะมันตื้นไม่ต้องล้วงลึกเนาะ
ใช่แบบมี detail อ่ะ เปิดตรงนี้ขึ้นมาได้อีกอ่า
ใช่ แล้วก็มีช่องกระเป๋า อันนี้คือตอบโจทย์สาวๆแบบเรามาก บางทีกระเป๋าเราใบใหญ่ไง เราไม่สามารถใส่ลงไปในรูได้ อันนี้ก็คือวางกระเป๋าได้เลย
ใช่ แล้วก็ตรงนี้มี ยู เอส บี Type A ให้อีก สอง ช่องนะคะ แต่คันนี้ไม่มี Type C นะทุกคน
มีช่องวางแก้วมาให้สองใบนะคะ แล้วก็ความเก๋ของคันนี้อย่างหนึ่งก็คือนี่ลิ้นชัก
นี่
แบบลิ้นชักจริงๆกว้างเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบ
อันนี้สามารถแบบใส่กระเป๋ากระเป๋าแบบสมมติกระเป๋าถืออย่างเงี้ยเป็นทรงแบนๆก็ใส่เข้าไปได้เลย
อืม อันนี้ถ้ามีเอกสารนี่ไม่ยับนะเนี่ย สไลด์เป็นเอ
ใช่
สี่ ได้เลย
เพราะว่าเวลาเราเปิดมาปุ๊บใช่ไหมที่วางเขาจะเป็นแนวตรงเขาไม่ได้แบบเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่ะไปดูข้างบนกันหน่อย ตรงนี้นะคะ มีกระจกให้ มีไฟให้ด้วย
นี่ไฟเปิดตรงนี้อ่า
นี่
กระจกใหญ่มากเลยเนาะตรงนี้ค่ะทุกคนเวลาเราเปิดไฟนะคะเราทัชแบบนี้
เออ ลอง อ่า
อ่า
ง่ายๆ
แตะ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 เบาะเขาเป็นปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนนั่งคนขับเลยแล้วก็ดีไซน์คือนั่งกำลังดีนะคือไซส์ตัวพวกเราอ่ะนั่งเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยอึดอัดหรือว่าแข็งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม โดยรวมนะคะ ภายในของคันนี้จะตกแต่งเป็นแบบสีขาวเทาดูมินิมอลแต่มีความเรียบหรูแล้วก็ล้ำสมัย
ใช่คือเลิศสุดๆนี่ชอบนี่ชอบตรงนี้มากเลยอะมันดูเป็นแบบว่าบอกไม่ถูกอะไม่ค่อยเห็นแบบเนี้ยในรถคันอื่นๆอะนึกออกป่ะวัส่ดุเขาอะ
อืม ใช อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังกันดีกว่าจุดขายของเขาก็คือนี่อย่างที่เราบอกว่ามันสามารถปรับตรงนี้ได้ดูนะปึ๊บถ้าพี่อยากหลังตรง นี่พี่ก็นั่งหลังงี้
อะอยากอะอยากเอน
เออ เราแยกกันได้แล้วก็นี่นอนอย่างนี้ได้สมมุติว่าอยากเดินทางต่างจังหวัดแล้วก็เอนตัวนอนก็นอนอย่างนี้ได้พี่ชอบมากเพราะปกติเราต้องแบบอยู่อย่างเงี้ยด้วยตัวเองอะ
อืม ใช่อ่ะแล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งเลยก็คือ ด้านหลังเขาสามารถเลื่อนเบาะได้ทุกคนนี่
อ่
เฮ้ย ไม่อยากนั่งใกล้พี่ปังเลยขออนุญาตเหยียบ
แล้วแต่
เนี่ยเราก็สามารถเหยียบขึ้นมาอย่างนี้ได้เผื่อแบบข้างหลังมีของที่วางแบบยาวหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถดันขึ้นมาแล้วก็ให้ขาเราชิดตรงนี้แต่ขนาดชิดสุดแล้วอะยังไม่โดนเบาะคนขับเลยอะทุกคน
ใช่ ดีนะ อันนี้คือ legroom เหลือเยอะจริง
อืม
แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาดูกันที่วางแก้ว ที่วางแก้วนะคะ ตรงนี้เป็นที่วางมือแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้สองใบ รู้สึกช่องนี้จะเล็กกว่าข้างหน้านิดนึงเนาะ
ใช่แล้วก็ด้านหลังนะคะให้ ยู เอส บี Type A มาอีกสองช่อง
เสียใจอย่างหนึ่งคันนี้ไม่มี Type C เลยสักช่องเดียว
ใช่แล้วก็ชอบนี่ตำแหน่งแอร์ของเขาจะอยู่ด้านข้างนะคะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยปรับขึ้นลงได้แบบง่ายๆสบายๆตรงนี
ตำแหน่งเนี้ยคือถูกต้องเนาะ
้
สมมติคนนั่งแล้วมันจะแบบปรับให้โดนตัวก็ได้โดนหน้าก็ได้
ถูก
ถ้าตรงเนี้ยโดนหัวเข่าค่ะ
ใช่เพราะถ้าคนนั่งกลางอ่ะยังไงก็ได้แอร์ตรงกลางอยู่แล้ว
อ่าแล้วก็ลำโพงมีมาให้แบบสองตัวนะคะ ใหญ่ๆทั้งสองของสองข้างประตูอ่ะ
ใช่ ลำโพงคันนี้นะคะเป็นของ Bose
นี่แล้วก็มีม่านกรองแสงมาด้วยนี่
อืม
ส่วนไฟข้างหลังจะเป็นปุ่มกดอันนี้นะคะ เป็นไฟสีขาวด้วยนะ มีสองข้างเลยมีที่โหนมาให้
อืม
สำหรับคนแบบพวกเรา
ใช่
แล้วก็หลังเบาะนะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะมีตะข่ายเอาไว้แบบอยากใส่ของอะไรก็ใส่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันสักนิดนึงดีกว่าแบบเล็กๆน้อยๆไปค่ะ
อืม
นี่อันนี้ก็จะเป็นไฟ ambient ของเขานะคะทุกคนพอตอนเย็นๆหน่อยแล้วแบบเห็น ambient เนี่ยคือสวยมากดูสิมีความมินิมอลแต่ก็มีแสงไฟให้เห็นอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดอันนี้หน่อยไหมอ่ะเป็นอันนี้เป็น soft touch งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดไฟไปด้วยในขณะถ่ายทำแล้วกันเนาะจะได้เห็นหน้าคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่ส่วนพวงมาลัยนะคะเขายังเป็นแบบปรับ manual อยู่นี่ก็สามารถดึงเข้าดึงออกแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ก็อย่างที่บอกนะคะเวลาเข้าเกียร์ก็คือเกียร์ D หมุนขึ้นนี่แล้วเราก็สามารถออกตัวได้เลยซึ่งอันเนี้ยเขาสามารถให้เราอะปรับโหมดการหน่วงได้ทั้งหมดสามระดับนะคะเดี๋ยวทำให้ดูเวลาจะปรับหน่วงเขาจะมี paddle shift ตรงนี้สองข้างถ้าเราอยากให้มันหน่วงมากขึ้นก็คือตบปึ๊กอันนี้จะเป็นขึ้นแบบหนึ่ง สอง สามแต่ถ้าอยากให้ลดลงก็จะเป็นตบตรงนี้มันจะลดลงซึ่งมันจะมีหนึ่ง สอง สามใช่ไหมแล้วก็มี i pedal เลยก็คือแบบว่าปรับหน่วงขั้นสุดอ่ะเดี๋ยวเราหน่วงขั้นสุดเดี๋ยวให้ดูปังปล่อยคันเร่ง อันนี้คือไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะ อ่าก็คือ iPedal เขาจะหน่วงจนหยุดเลยแต่ว่าถ้าหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็คือแตกต่างกันอย่างชัดเจนเราสามารถขับไปเปลี่ยนไปได้เลยนะแบบไม่อยากที่จะให้มันหน่วงแล้วก็สามารถกดที่ paddle shift ตรงนี้ได้อันนี้คือเวลสามขับแล้วให้ feeling แบบเหมือนรถยนต์สันดาปเลยเนี่ยสมมติเราเหยียบไปใช่ป่ะแล้วเราปล่อย เขาจะหน่วงให้แบบน้อยมากคือ feeling ถ้าคนเพิ่งมาขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถใช้อันเนี้ยได้ก็จะไม่งงแล้วก็โหมดการขับขี่คันนี้จะมีทั้งหมดสี่โหมดนะคะนี่จะเปลี่ยนที่ปุ่มกลมๆตรงนี้ถือว่าถนัดมือนะเราสามารถขับไปเปลี่ยนไปได้เลยอันเนี้ยชอบ Eco Normal Sport นะคะเดี๋ยวเราลอง Eco ก่อนเฮ้ยพอเปลี่ยนโหมดปุ๊บมันรู้สึกแตกต่างกันอย่างชัดเจนอ่ะอันนี้ normal ปึ๊บจับความรู้สึกก่อน Sport อ่าก็คือสามโหมดอ่ะก็คือเป็น feeling ของเวลา Eco Normal Sport อย่างชัดเจนเลย Eco ก็จะมีความแบบอืดกว่านิดนึงแต่ว่าถ้า Sport ก็จะพลิ้วเลยซึ่งจริงๆอ่ะเราใช้ Normal ก็สามารถขับในชีวิตประจำวันได้แล้วแต่มันมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Snow ให้เรากดค้างตรงโหมดตรงเนี้ยไว้ปุ๊บเขาจะขึ้นเป็น Snow ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีการกันลื่นก็คือถ้าฝนตกหรือว่าถนนเปียกเนี่ยให้เราใช้โหมดนี้ได้เลยมันก็จะมีระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นนะคะทีนี้เราลองขับแบบ normal เรามาจับช่วงล่างกันดีกว่าคือคันนี้ไม่ได้นุ่มมากนะทุกคนคือหน้าตาเขาอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยขับไปแล้วต้องนุ่มแน่เลย แต่มาปุ๊บมันเป็น feeling กลางๆ ไม่ได้แข็งจนกระโตกกระตาก แต่ก็ไม่ได้นุ่มแบบนุ่มหวือหวา ถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้โอเค ส่วนพวงมาลัยอันเนี้ยก็ถือว่าขับสบายเลย แล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านขวานะคะนี่แบบเปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะมีกล้องด้านขวาขึ้นให้เป็นแบบกลมๆตรงนี้ ส่วน feeling คนนั่งหลังเป็นไงบ้างคะนส
หันมาทางนี้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังคือนั่งสบายมาก คือเบาะเขาเอนแบบ คือถ้ามองในกล้องน่าจะเห็นเลยว่าตัวไอเอนมาก คือถ้าสมมติเรานั่งอย่างเงี้ยจะปวดคอ เราต้องพิงไปเลยแบบเนี้ย แล้วก็คือนั่งสบาย พื้นที่ legroom นะคะ เหลือเยอะขนาดที่แบบไอสามารถไขว่ห้างได้เลย headroom เหลือๆทุกคน อันนี้ไอสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหลือเยอะมาก คือนั่งด้านหลังคือเป็นแบบ feel คุณนายอ่ะพอสอ <laughs> เออ คือสามารถนั่งไขว่ห้างแล้วก็มองหลังคาแบบฟินๆได้เลย ถ้าสมมติว่าค่ำคืนนี้มีดาว
ใช่
เราก็สามารถเห็นดวงดาวได้เลยโอ้ฟิน
ใช่ซึ่ง รุ่นเนี้ยเป็น First Edition ก็คือรุ่นท็อปสุดของเขาก็เลยได้หลังคาแบบนี้มา
อือหือ
แล้วก็มีม่านบังแดดด้วยนะ ถ้ากลางวันร้อนก็คือปิดม่านได้
นี่อ่า feel แบบเปิดม่านปิดม่าน ชอบมาก
ใช่ แล้วช่วงล่างเป็นไงนั่งหลังแบบเวียนหัว หรือว่ารู้สึกว่านั่งไม่สบายไหมแบบแข็งไหม
คันนี้ไอว่ามันเป็นความรู้สึกกลางๆทุกคน คือถ้าสมมติพี่ปังโดนเนินสะดุดอะโอเค ข้างหลังก็รู้สึกแต่ไม่ได้เวียนหัวขนาดนั้น คือมันมันสามารถพิงแล้วก็หลับไปได้เลยอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองลองเลี้ยวปึ๊บ
อ่า
ตัวโยนปะตัวโยนปะ
ไม่โยนเท่าไหร่ ถ้าดูในกล้องคือตัวเอนนิดเดียวเอง
อีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบคันนี้นะ คือนอกจากทรงเขาสวยใช่ปะไซส์มันค่อนข้างโอเค
อืม
ไม่ได้ใหญ่เทอะทะ พอเข้ามาขับอะเราไม่รู้สึกว่าเราขับยากเลยอะกระโปรงหน้าก็ไม่ได้ยื่นจนเราแบบเฮ้ยตีโค้งกะไม่ถูก แล้วก็รู้สึกว่ามันคล่องตัว ถ้าสมมติอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ขับได้ รุ่นนี้กำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดจุดสี่ วินาทีเท่านั้น แต่ว่าเขาไม่ได้ขายความแรงไง คือเขาขายความแบบใช้งาน ขับดี ขับสบาย แล้วก็นั่งสบาย แล้วก็ขายฟังก์ชัน ขายดีไซน์ของเขามากกว่า แล้วก็รุ่น First Edition เนี่ยชาร์จเต็มจะวิ่งได้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร แบบมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เลย แล้วจุดขายคันนี้คือจริงๆอ่ะเขาขายเรื่องความชาร์จไว คือถ้าสมมติว่าเรามีตู้ที่สามารถปล่อยกำลังไฟ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ได้เนี่ย คันนี้เขารับได้ สามร้อยห้าสิบ เลย แล้วก็แต่ว่าประเทศไทยคือยังไม่มีปล่อยไฟเท่านั้น แต่ถ้าตู้ไหนปล่อยไฟเท่าไหร่เขาก็คือว่ารับได้เต็มๆเลยไง ก็หวังว่าอนาคตนะคะเขาจะมีตู้ชาร์จที่แบบปล่อยไฟได้เยอะขนาดนั้น รับรองคันนี้ขายดีแน่ เดี๋ยวขอลองความเร็วของเขานิดนึงนะคะ อ่า คือถ้าจะเร่งแซงก็ออกตัวได้นะ แบบแซงได้โอเค อาจจะมีจังหวะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร delay นิดนึงแบบอึ๊บเนี่ยอื้อแต่ว่าตามสไตล์รถไฟฟ้าเนาะ คือแค่เราเหยียบปุ๊บเขาก็ออกตัวแล้ว ส่วนแอร์คันนี้นะคะ ก็คือเย็นฉ่ำแต่ว่าติดนิดนึงคือเวลาปรับอะมันเป็นแบบว่าสัมผัสใช่ไหมเราอาจจะต้องละสายตาจากถนนแล้วก็มามองตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยฉันปรับโดนปะเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเย็นไหมคือเย็น ถึงมันจะดูเหมือนมีร่องแอร์ไม่เยอะแต่มันเย็น แล้วก็เบาะเย็นอันเนี้ยตอนนี้เย็นฉ่ำมาก ปรับเย็นได้สามระดับเลย ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ทุกคนไปลองขับดู แล้ววันนี้เรารีวิวแบบสั้นๆ สั้นมากๆ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นการ test drive ในงาน Motor Expo เนาะ ถ้าใครอยากมา test ก็ลองไปที่บูธเขาแล้วก็ไปถามเขาดูได้นะคะ ว่าสามารถลงทะเบียนขอ test drive ได้ไหม คันนี้คือ IONIQ 5 มาลองขับแล้วถ้าอยากจองเนี่ยค่อยไปจองกันเนาะ แต่ว่ารุ่น First Edition เขาโซเอาไปแล้วนะคะ จะมีรุ่นอื่นที่สามารถจองได้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ หวังว่าพวกเราจะได้เอาคันนี้ออกขับถนนกันจริงๆ โอเค บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย